สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอสูตรหวย 2 ตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับเพราะกลับให้แล้วนะครับ พร้อมฟันธงนะครับ เลข 2 ตัวล่างนะครับสำหรับไปซื้อหวยรัฐบาลท้ายคลิปนะครับ โอเคครับผม สูตรนี้มีด้วยกัน 2 สูตรนะครับ สูตรแรกเป็นเลขหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับมัวคูณ2คงที่นะครับ แล้วก็บวก1ลบ1นะครับ สูตรที่ 2 คือเลขหลักแสนมาบวกเลขหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็เอาผลลัพธ์มาบวก1ลบ1นะครับ โอเคครับผม มางวดนี้นะครับ1เดือน12นะครับ จะสูตรแรกจะได้เลข901นะครับ สูตรที่2จะได้เลข012นะครับ มีเลข0กับเลข1ที่ชนกันนะครับ เลขที่ออกคือ61นะครับ ก็ถูกเลข1นะครับ ตามที่วงกลมไว้นะครับ มากันที่งวดวันที่16เดือน12นะครับ สูตรแรกจะได้เลข1 2 3สูตรที่2ก็จะได้เลข1 2 3เช่นกันนะครับ เลขที่ออกคือ2 1ก็ไปถูกทั้งเลข2และเลข1นะครับ ที่ชนกัน นะครับ ตามที่วงกลมไว้นะครับ มากันต่อที่งวด2วันที่2เดือน1นะครับ สูตรแรกจะได้เลข5 6 7นะครับ สูตรที่2จะได้เลข1 2 3นะครับ ก็งวดนี้จะไม่ชนกันนะครับ ก็ เลขที่ออกคือ51นะครับ ถูกตามที่วงกลมไว้เลยนะครับ แล้วก็งวดวันที่17เดือน1นะครับ คืองวดล่าสุดนะครับ สูตรแรกได้เลข3 4 5นะครับ สูตรที่2ได้เลข0 1 2นะครับ เลขที่ออกคือ2 3นะครับ ก็จะถูกตามที่วงกลมไว้เลยนะครับ แล้วก็ไปกันต่อกันที่งวดหน้าที่กำลังจะมาถึงนะครับ คือวันที่1เดือน2นะครับ สูตรแรกได้เลข789นะครับ สูตรที่2ได้เลข678นะครับ จะมีเลขนะครับ7กับ8นะครับ ที่ชนกันตามที่วงกลมไว้เลยนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ตามที่บอกนะครับ นะ สำหรับ สูตรก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นเลขเด่นล่างตัวเดียวนะครับ ที่เราได้เลข3นะครับ ก็แล้วก็ สูตร สองสูตรนี้ มีเลข7กับเลข8ที่ชนกันนะครับ จัดชุดได้ประมาณนี้นะครับ 7 8 8 7 7 3 3 7 8 3 3 8นะครับ โอเคครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับขอทุกคนที่มาดูคลิปนี้ถูกหวยรวยทรัพย์ หมดหนี้กันทุกคนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ ขอ ทิ้งท้ายด้วยนะครับ คำบอกที่ว่านะครับ ให้ล่างอาจจะออกบนนะครับ ให้บนอาจจะออกล่างก็ได้นะครับ สูตรหวยไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ที่แน่นอนก็คืองานที่เราทำนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ